ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับร้านเสื้อการ์ดมือสองเชียงรายนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวมารีวิวเสื้อการ์ดที่เข้าใหม่กันบ้างนะครับผม มาดูนี่เลยตัวแรกสวยงามนะครับ เรดวิดนะครับผมเรดวิดตัวนี้อกสามสิบแปดนะ อกสามสิบแปดยาว ยี่สิบสามนี่แอร์โฟนะ การ์ดครบทั้งห้าจุดเลยนะสำหรับอ่าเรดวิด ให้การ์ดมาห้าจุด ไซส์เล็กดีมากเลยนะครับเป็นไซส์ S เลยนะครับ อก แขนผมต้องเขมวพุงพอสมควรนะครับ หน้าอกผมสามสิบหกนะครับเนี่ยมันจะใส่เสื้อได้แหละแต่ว่าเห็นไหมครับหน้าพุงพุงมันจะรัดเพราะฉะนั้นผมจะขยับไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ปลายแขนรัดด้วยตีนตุ๊กแกนะครับแล้วก็มีปรับรัดกาดกาดข้อศอก กาดหัวไหล่ กาดหลังมีให้ครบผ้าเป็น แอร์โฟร์ เย็นสบายนะครับตรงนี้ก็จะมีตัวนี้มันเปื้อนนิดนึงนะครับ กับโลโก้ตรงนี้มันหายไปนะที่เป็นพลาสติกแข็งมันหายไปแล้ว นะครับที่เหลือก็จะเป็น โลโก้เรดวิดด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้ ตัวบังก้นนะครับตัวบังก้นมันก็จะยาวกว่าเนาะ ใครใส่ไซส์ S ได้กำลังดีนะครับ ตัวนี้กำลังดีกระชับด้วยนะครับผมสำหรับผมนี่ติดพุงไปนิดนึง นะตัวนี้ราคาอยู่ที่เอ่อ สามพัน ปกติปกติก็จะอยู่ประมาณสามสี่พันนะของของเรดวิดแต่ตัวนี้มีมันจะมีนิดนึงนะมันเปื้อนแล้วก็ <coughs> โลโก้มันหายไป นะครับตัวนี้คิดที่ สามพันสองร้อย บาทฟรีส่งเลยนะ เรดวิดตัวนี้ สีสวย สามพันสองร้อย บาทนะครับผม อ่ะมาดูของน้องผู้หญิง นี่ ตัวนี้นะครับอกสามสิบแปดของไฟนะเป็นผ้า แอร์โฟ นะ อกสามสิบแปดก็ค่อนข้างเล็กอยู่ แล้วก็ตัวนี้รู้สึกด้านหลังเขาจะมีตัวปรับรัดนะให้มันเข้า shape ของผู้หญิงนะ ตัวนี้ของผู้หญิงนะครับตัวนี้ของผู้หญิง เดี๋ยวดูถ้าพี่ผู้ชายใส่แล้วมันจะ มีตัวปรับรัดแล้วมันจะไม่เข้ากันนะครับ นี่เห็นไหมครับสะโพกเขาจะผายนิดนึงแล้วตัวนี้ปรับรัดได้นะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีตัวปรับรัด ให้ช่วงนี้มันเข้าให้ช่วงเอวมันเข้าเล็กๆนะครับเข้ารูปสวยๆของผู้หญิงเขานะครับตัวนี้ต้องเขมวพุงพอสมควรอ่าหายใจแทบไม่ออกปรับรัดกาดมีนะครับผ้าแอร์โฟเย็นสบายนะครับอกสามสิบแปดตัวนี้นะครับก็สัก อกสามสี่สามหกใส่ได้นะครับ สามสี่สามหกสามสองนี่ได้เลยตั้งแต่สามสองขึ้นมาถึงสามหกกำลังดีนะครับตัวนี้ <coughs> ของไฟด้วยนะครับ ใส่แล้วเย็นสบายตัวนี้ชัวร์ หนึ่งพันแปดร้อย บาทสำหรับไฟนะครับ ตัวนี้เป็นฟูริแกนหกสามสิบแปดนะ ตัวนี้มีกันหนาวมาให้ด้วย <coughs> ตัวนี้ใส่ไม่ได้ขอขอไม่ใส่ให้ดูหกสามสิบแปดนะครับ ของผู้หญิงฟูริแกนมีกันหนาวให้ด้วยนะครับ การ์ดข้อศอกนี่ หัวไหล่หลัง มีมาให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ <coughs> นี่นี่นี่ตรงนี้เห็นไหมด้านข้างตรงเนี้ยเขาจะเป็นผ้าย่นย่นย่นรัดให้มันเข้ารูปของผู้หญิงนะ แล้วเขายังเปิดสะโพกได้อีก เปิดขยายสะโพกให้อีกให้มันเข้ารูปนะครับ ตัวนี้ ของ เอ่อฟูริแกนสวยตัวนี้ สองพันสามร้อย บาทสำหรับฟูริแกนนะครับผม แบรนด์ดีแหละ อันนี้ของน้องผู้หญิงหรือน้อง เด็กกันแน่ผมยังไม่ค่อยมั่นใจ แต่ว่าอกสามสิบแปดนะ แต่มันสั้นอ่ะมันมันค่อนข้างสั้น เอ่ออกสามสิบแปดยาวสิบเก้านะครับ ตัวนี้ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะ น่าจะเป็นของเด็กจะดีกว่านะผมไม่เข้าใจการ์ดนะมีครบนะการ์ดมีครบหมดเลย หลังไหล่ศอกมีครบหมดเลยนะครับ แต่มันสั้นนะสิบเก้านิ้วนะครับ อ่า Touring บ้างนี่ Touring ใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ อกห้าสิบหก สอง เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล มาการ์ดครบห้าจุดเลยครับ การ์ดดีมากเลย น้ำหนักเยอะ ปรับรัดทุกอย่างมีครบนะครับ นี่ปรับรัดแขนสองแล้วก็การ์ดนะ ตัวนี้ สอง เอ็กซ์ แอล อะครับ สเปคดี ราคาแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะ เพื่อนเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับ ตัวนี้เป็น L อ่า L แบบ แอล โฟร์ L แบบ แอล โฟร์ ปรับรัดการ์ดให้มาอีกสอง จุดการ์ดดีนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะ ไม่มีกันหนาวให้ ไม่ไม่กันน้ำ แต่ว่าระบายอากาศดี นี่มีโหนกคอด้วยนิดนึง แล้วก็ตัวนี้เป็นการ์ด built-in แล้วก็ ตรงเนี้ยเป็นการ์ดที่ถอดได้นะครับ ถือว่าใช้ได้สำหรับตัวนี้ในเรื่องระบายอากาศนะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทด้วย นะ สวยสดอยู่ อันนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ Dainese นะครับ Dainese การ์ดห้าจุด ตัวนี้ราคา สองพัน บาท Dainese การ์ดห้าจุดนะนี่ การ์ดห้าจุดครบนะ สองพัน บาทเท่านั้น Dainese นะ และตัวนี้ Dainese เหมือนกันนะครับ ตัวนี้การ์ดสี่จุดไม่มีการ์ดหลังนะ แต่การ์ดพวกนี้เป็นการ์ดแข็ง นี่แขนนี่จะไม่มีการ์ดหลังให้ reflect มีให้นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์เอ่อไซส์ L ไซส์ L นี่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไซส์ L นะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ Dainese ผ้าเป็น Gore-Tex ทั้งสองตัวนะ คือ Gore-Tex อ่ะมันจะระบายอากาศค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้เขาก็เลยไม่มีช่องรับลม เพราะว่า เป็นเกรดเดียวกับรองเท้าไนกี้เลยนะ พวกผ้า Gore-Tex จะใช้กับรองเท้าที่ต้องการระบายอากาศดีๆ อ่ะมาดู Alpine Star นะ Alpine Star ตัวนี้อก สี่สิบสี่ นะ ถ้าเทียบไทยก็จะเป็นไซส์ M เนาะ เป็นไซส์ M มีกันหนาวมาให้ มีกันหนาวมาให้ เดี๋ยวผมต้องเอา มีกันหนาวนะ ถอดได้ กันหนาวเนี่ย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวร้อนนะแต่หน้าหนาวก็ใช้ได้เลย ไซส์ M ไซส์ M ตัวนี้ไซส์ M ใส่ได้ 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 ไซส์ M อก สี่สิบสี่ เป็นไซส์ M นะครับ นี่ โลโก้ด้านหลังเป็นงานปักนะ กัดข้อศอกดีนี่พวกนี้ก็เป็นงานปักหมดเลยนะครับไม่ใช่งานสกรีนนะ ไม่ใช่งานสกรีนงานปัก งานปักมันก็จะโลโก้มันจะอยู่ทนหน่อยนะครับงานสกรีนก็โดนความร้อนนานๆก็อาจจะสึกไปบ้าง ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะมีกันหนาวถอดได้เออ มีกันหนาวถอดได้ให้ด้วย สำหรับไอตัวนี้ ปกติพวกนี้เขาจะมีการ์ด เจ็ดนะแต่รุ่นนี้มีแค่ ห้า ห้าจุด มีการ์ดให้ห้าจุดนะ งานกันน้ำดีแหละ waterproof นะครับผม ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทเนาะแยกไปละ อ่ะ Touring สักตัวแล้วกันตัวนี้ Touring ไซส์ L การ์ดห้าจุดนะอืม การ์ดห้าจุด reflect มีสวยเลย ตัวนี้ก็สวยราคาดีด้วยนะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทการ์ดห้าจุดครบหัวไหล่ศอกหลัง ไม่มีกันหนาว น้ำหนักเบาดีนะ หัวไหล่เขาก็เบิ้ลมาให้นะมันเบิ้ลการ์ดไป built-in มาให้พวกนี้ติดกับเสื้อนะแล้วก็จะมีการ์ดถอดได้อีกตัวหนึ่ง นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะไซส์ L ตัวนี้ก็ไซส์ L ตัวนี้ก็ไซส์ L แขนปรับรัดได้การ์ดมาตรฐานห้าจุดมีให้ นะการ์ดมาตรฐานห้าจุดมีให้สำหรับ ตัวนี้ ปรับรัดการ์ดที่แขนนะครับปลายแขนก็เป็นตีนตุ๊กแกเนาะเอวปรับรัดได้ ชายปรับรัดได้นะครับ ตัวนี้มีกันหนาวอ่ามีกันหนาวให้ด้วยหกสี่สิบหกนะครับตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทฟังก์ชันดีๆครบๆเหมือนกันนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทราคาฟรีส่งทั่วประเทศนะครับอ่ะอีกตัวสายบู๊นะสายบู๊เขาตัวนี้เลยนะเป็นงานผสมหนังนะครับไนลอนผสมหนัง ไซส์ L นะเป็นไนลอนผสมหนังขออนุญาตใส่ให้ดู มีกันหนาวขอไว้ก่อนมีกันหนาวเป็นไนลอนผสมหนังทรงสปอร์ตนะครับกันหนาวพวกนี้ถอดได้นะ นะฮะแต่ขออนุญาตใส่รวมไปก่อนแล้วกัน นี่ไซส์ L แต่พอใส่รวมกับกันหนาวมันก็จะดูหนาๆหน่อยนะครับ ดูหนาๆหน่อย แล้วตัวนี้มีช่องรับลมด้วยนะครับ คือเขาจะบอกว่าเขาก็สามารถที่จะระบายอากาศดี ได้ดีนะ แล้วก็เรื่องความ safety ในงานหนังเขาก็เอามา เขาก็เอามา เอามาเฉพาะจุดสำคัญสำคัญ เช่น ข้อศอกกับหัวไหล่นะครับ ซึ่งมันก็มีการ์ดเบิ้ลอยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับ จุดที่พวกนี้เวลาเราล้มทับแรงก็จะเป็นพวกนี้ เขาเอาหนังมาใช้เพราะว่าหนังมันค่อนข้างรับแรงดี แต่ว่ามันขยับตัวไม่สะดวกก็ในส่วนอื่นที่จะต้องขยับตัวเนี่ยเขาก็จะใช้ เป็นงานอ่า ผ้าไนลอนมาแทน เอวปรับได้นะครับนี่ มีทั้งยางยืดแล้วก็สายรัดปรับ เป็นสาย racing นะ ถ้าใครเป็นสาย racing ก็ถือว่าตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ก็ยัง แฝงการระบายอากาศนี่มีช่องรับลมมาให้นะครับ เพื่อลดความร้อนได้บ้างนะครับ ถ้าหนังเพียวๆก็ หนักหนาสาหัสอยู่สำหรับการ ขี่ในบ้านเรานะครับ ถ้าลงสนามนี่ถือว่าโอเค นะในขี่เพราะว่าอากาศบ้านเราที่ต้องจอดติดไฟแดงบ่อยๆนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าวิ่งยาวๆโอเคไม่เป็นไร นะมันมันมันได้อยู่มันได้อยู่ ลมมันช่วยอยู่แต่ถ้าติดไฟแดงบ้างอะไรบ้างนี่ ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ก็ต้องเลี่ยงมาเป็นงานผสมหนังหน่อยก็จะก็จะช่วยได้นะครับ ก็จะได้ความปลอดภัย safety ด้วยแล้วก็ยังได้อารมณ์ความเป็น racing อยู่นี่ตัวนี้นะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เป็นงานพิเศษเลยนะครับ ผสมหนัง นะ ลวดลายก็เป็นงานปักทั้งหมดเลย สวย สวย arm พวกนี้สวยนะครับผม หนังให้มาดีนะครับผม ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคสำหรับ สกัดมือสองเชียงรายนะครับ ก็เอาให้เพื่อนๆชมเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกัน เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆชมเพิ่มเติมอีกนะครับ สนใจตัวไหนแคปหน้าจอมาถามน้องแอดมินได้ หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ชอบตัวไหนก็แคปมา คุยกับน้องแอดมิน ใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกังวล ใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้หนึ่งครั้งไม่ต้องกังวลนะครับผมพูดคุยกันประเมินไซส์กันก่อนนะครับผม โอเค ขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ